สวัสดีค่ะ เราเดินทางมาถึงงานแล้วครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี น้องนางเอกอ๋อมแอ๋ม
เบิ่งแล้วค่ะเวทีอยู่ฝั่งนี่
สวัสดีแฟนคลับ
แต่ว่าตลาดของกินอยู่ฝั่งนะพุ่นแม่สวัสดีครับ
นางเอกอ๋อมแอม
ไกเวอร์ ของขายหลายบอ
ลายให้ตลาดมาก
หิวมาก อุ้ยใช่ไข่มุก
กาแฟ
ครับ ตลาดอยู่ฝั่งนั้นนะคะ ตอนแรกจะได้มาคนเดียวนะเพราะพี่สูนอน แต่ป้ามดก็อดไม่ได้เพราะว่าป้ามดหิว
ไม่กลับมาอีกแล้วยังไม่กินอะไรเลย
ทีนี้จะไปเลี้ยงข้าวป่ามดสักแพงๆสักยี่สิบบาท
ขอบคุณมาก
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศ
ดาราช่องของเรา บรรยากาศค่ะ พี่น้องเขาต้องข้ามถนนด้วยค่ะ เราต้องข้ามถนนไปนะคะ เอ๊ะสีท้องฟ้ามันเป็นแปลกๆนะ มันมันค่ำเฉยๆหรอก สถานที่มือนี่ค่ะ ที่จอดรถกับแบบเลิศ
จอดรถกว้างขวางฮะมาได้เลยครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
มาเลยนะคะ
มานานๆเราไม่ได้ที่อยุธยาทีครับผมมาได้ดูความอลังการของสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยการนำของ
ใช่ครับ ตลาดดีๆ โรจนะ
ครับผมแต่ดีโรจนะโดยการนำของบอสโจยมนินทร์พระเอกรูปหล่อหมอลำสุดยอด
ไปค่ะ เราจะข้ามถนนกัน
เราไปเขียวไฟแดงไฟไฟแดง แล้วก็รอดู
มีทางม้าลายไหมคะนี่ไม่มี
อะไรเนี่ย มีมาลายนี่ฮะ
เราจะข้ามทางม้าลายกัน ค่ะไปตลาดนะคะ อ่า หรือว่าได้ออกกำลังกายพอดี โอ้ รถทัวร์ เป็นที่จอดรถทัวร์หรือเปล่าคะนี่ ยังครับยัง <laughs> รถสะเพอคือกัน ย่าน น่ากลัว ตลาดอยู่ฝั่งนู้นครับ เราเดินมาจากฝั่งนี้ นานๆครั้งได้มานะคะ อยุธยา ปามุดอย่าพึ่ง
มาแล้วมีรถแล้ว
หนูไม่กล้าไปอ่ะ สายประเด็นคือสายตาไม่ดี สายตาสั้น
โน่นตรงนู้นดีกว่า
เราซื้อไปกินหรือกินนี่คะ
ซื้อกินดีกว่า
ซื้อไปกิน ซื้อไปกินกับพี่สุ
กินนี่ก่อนดีกว่าแล้วก็ซื้อไปกินทีหลังดีกว่ากินเลยถ้ามันสะดวกก็กินถ้าไม่สะดวกก็ไม่กิน
ไม่แล้วแต่ป๋า
แล้วแต่เองเลย
หรือเราจะไปกินกับพี่สุ เดี๋ยวหนูจะซื้อเอง
กินก่อนเลยนอนหลับ
ว้าว ถึงตลาดแล้วครับทุกคน ถึงตลาดแล้วครับเตง เยอะแยะมากมาย อือหือ พักแบบหลายเลยค่ะ อืม น่ากินมากเลยอ่ะ พาพี่น้องมาเที่ยวตลาดนะคะ ยี่สิบใช่ไหมครับ แพ็คหนึ่งค่ะ แพ็คหนึ่ง คาดว่าจะได้กับข้าวหลายอย่างเลยนะคะ ขอบคุณครับ ว้าว เดินคนเดียวชิวๆค่ะ แยกกันกับป่ามดก่อน ให้ป่ามดเดิน อุ้ยอะโวคาโด อะโวคาโดปั่นแก้วหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ อืมเป็นเนื้อเป็นตะแสบ โอ้ ตลาดแบบใหญ่มากแล้วของกินเยอะมาก ให้ทุกคนทายเบิ่งว่าอ๋อมแอ๋มจะกินอิหยัง อ๋อมแอ๋มจะกินอะไร คุณอ๋อมแอ๋มคะ คุณจะกินอะไรคะ ถามใจเธอดู ว้าว ส้มตำ เดี๋ยวขอดูหน้าตาส้มตำ อืม โอ้ย มีแต่แบบมีแต่แนวเป็นตากินแท้ค่ะ เฮ้ย ยำหมูยอ เอาถุงหนึ่งค่ะ <chuckles> แนวกิน แนวกินนางเอกมื้อนี้ค่ะ สามสิบนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแหมวขออนุญาตเดินต่อเดินหาของกินเลยนะคะ ต้องกวาดสายตารอบๆประวัติศาสตร์ย่างตลาดคนเดียวอีกแล้ว เป็นแนวเป็นแซ่บ เดี๋ยวเจอกันนะคะมื้อแลงมาพ้อกันเด้อค่ะ ตลาดดีๆโรจนะนะคะ